มี
ไอ้สีเป็นอะไร
พอผมอาศัย ตอนนี้อยู่นี่อาศัยพี่ใหญ่กับเอื่อย พี่ใหญ่ กับเอื่อยกากับหลานๆนี่ โดนๆมาถึงหนึ่ง ถึงอยู่ไกลกับบ่
อ้าวใช่แล้วน้องปินดิ
มีหยังให้บอก
อือ
มีหยังให้บอกกัน เนาะใครอยู่คนกลางดูแลอย่างของคนอยู่นี่กันผมบอกแล้วผมคุยกับพี่ใหญ่ ผมคุยกับพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่กับพี่ใหญ่ ส่วนหลานๆกันโอเคครับ
เลี้ยงร้านแห่งไปอ่ะ
บ้านเฒ่าดอกสิไปตามมาอยู่ไหนบ้านเฒ่าอยู่
พี่ใหญ่โอเคครับ คนนี้มีหยังกับซอย ครับผมดื้อแน่ก็สร้างมัน โอเคให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ งานอย่าเฮ็ดหลายเฮ็ดให้พ่อประมาณอย่าเฮ็ดหลายโอเค
หมูลูกน้องไปใส่เหมือด หมูกับ บอก
ย่ำหมอนอนเสียสิไปเฮ็ดมันบ่ได้ ต้องเฮ็ดย่ำ
อย่าบันกล้อง
บ่มีสิทธิ์สอบค่อยว่ากันปีหน้า
ปีหน้าปีนี้มันกี่เกตหลายโพด
มันยังไงดีอยู่
คุณหมอเขาก็อยู่โรงพยาบาลเนาะ เขาพอได้มาอยู่น้ำเต้าแล้ว
นี่พี่น้อง
ตาดมือนี้คือ
อยู่โรงพยาบาลอะไรนะ พระรามเก้า
พี่นางไผละแต่งโต้ให้นางใส่สะโพง
อันนี้อยู่ราชวิถี
นางอุตส่าห์ใส่สูทกางเกงยีนอ้วนเร็วๆ เอ็มไปใส่นี่ หมูเอ็มล่ะ
หนึ่งไปดูบอลสองไปดูบอล
น้องไปไหน เอ็มไปไหนเร็วน้องล่ะ
อีสีอยู่ไหน
ไอ้สีเมาปะวะ ไอ้สีเมาปะวะ โอ้ลูกเราบ่ได้มาปีนี้บ่เป็นหยังเขาทำงานเดี๋ยวปีใหม่เขาก็มา
เดี๋ยวรักเงินเมียมาได้อะไรวะ เดี๋ยว โอ้ยรักเงินเมียมาเลย300รักเงินเมียมาเลย300ระวายไปวัน ระวายไปวันเร็วเลย
เอาสามโลงเอาข้าวจูด
เอา
บ่จูดไล่ทางน่ะเนาะ
ไม่มองเห็นไหมล่ะ มันดับหรือเปล่า
เอานั่งท้ายรูปมาไหนนั่งท้ายรูป
ไปกับพี่ปืนไหม
เบิ้งบักหลวงเด้อนี่เบิ้งบักหลวงนี่
เนื้อโทษค่ะ วันนี้หนูทำไมเปลี่ยนกางเกงยีนเป็นชุดสวยล่ะ
ห้ามซิ่ง ห้ามเสียงดัง
เอาแล้วพี่
ห้ามเสียงดัง
ไปไหนพี่เขา
มึงอย่าไปเข้ากลุ่มกับไอ้ซุ่มหมูเด้อ
เอาอายมันไปใส่ค่ะ
อ้าวบ่ร้านไปเนาะห้ามไปเข้ากลุ่ม
ป้าก็มีคือกันล่ะป้าไม่ใส่เข้าใจไหม
มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดอกเนาะเฮาเฮ็ดเอง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่ต้องให้เขาสอนมันอยู่
โอ้โหกันค่ะ
โตโตเจ้าของดี
พี่หารอายมันไปใส่สังเกตผู้เดียว
ดี
เห็นแล้ว
เป็นที่ของของเมียเด้อ
เฮ้ยหมูทำไมแต่งตัวน่ารักจังอะ ไปเข้ากล้องเร็วๆ ไปถ่ายรูปเดี๋ยวป้าถ่ายให้มาเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยว